สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าอยู่ในกระแสสังคมไทยมาตลอดเลยนะคะ เรื่องมูเตลูนี่แหละค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยคือเอ่อมัน work จริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่ทำให้สบายใจไปเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ น่าสนใจมากครับ คือคำว่ามูเตลูเนี่ย จริง ๆ แล้วมีที่มาจากภาษาชวานะครับ หมายถึงพวกพิธีกรรมอะไรแบบนั้น
อ๋อเหรอคะ ไม่เคยรู้เลย
ครับ แต่พอมาในบริบทไทยเราก็ความหมายกว้างขึ้นเนาะ คือใช้เรียกการพึ่งพาสิ่งที่แบบว่าเหนือธรรมชาติ ความเชื่อต่าง
ใช่ค่ะ ทั้งไปไหว้พระที่นั่นที่นี่ พกเครื่องราง หรือแม้แต่ดูดวง เอ่อ ก็จัดเป็นมูหมดเลย
ๆ ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็ได้รับความนิยมสูงมากจริง ๆ ในบ้านเรา
มากจริง ๆ ค่ะ ดูเหมือนส่วนหนึ่งอาจจะเพราะมันให้ให้ความหวังมั้งคะ
อืม ใช่ครับ ความหวัง แล้วก็อาจจะให้ความรู้สึกว่าเราพอจะควบคุมอะไรบางอย่างได้ในชีวิตที่มันดูไม่แน่นอนเหลือเกิน
ใช่ใช่ค่ะ ความรู้สึกควบคุมได้นี่สำคัญเนาะ
ครับผม เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ไม่ได้จะมาตัดสินว่าใครเชื่อหรือไม่เชื่อผิดหรือถูกนะครับ
ค่ะ
แต่อยากจะสำรวจทั้งความเข้าใจปรากฏการณ์นี้จากข้อมูลที่เรามีว่าจริง ๆ แล้วเอ่อกลไกเบื้องหลังมันคืออะไร มันทำงานกับใจเรายังไงมากกว่า
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ประเด็นแรกที่คนพูดถึงบ่อยมาก คือมูแล้วเนี่ยได้ผลจริงไหม หรือเราคิดไปเอง
ครับครับ
แบบเวลาสมหวังขึ้นมาก็จะมีคนพูดติดปากเลยว่า ของเขาแรงจริง
<laughs> ใช่ครับ ได้ยินบ่อยเลย คำถามคือไอ้คำว่าแรงเนี่ย มันคือพลังลึกลับจริง ๆ หรือว่าเป็นผลจากจากตัวเราเองกันแน่
อืม ยังไงคะ ขยายความหน่อยค่ะ
คือมันมีแนวคิดว่าเวลาเราเชื่ออะไรมากๆนะครับ ความเชื่อนั้นอ่ะมันอาจจะไปปรับเปลี่ยนวิธีคิด หรือแม้กระทั่งการกระทำของเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้
อืม หมายถึงว่าอย่างคนที่ไปขอพรเรื่องงานเนี่ย อาจจะไม่ได้งานเพราะพลังของพรโดยตรง
ครับ
แต่เพราะพอกลับมาแล้วรู้สึกมีกำลังใจเอ่อมีความหวังมากขึ้น ก็เลยพยายามมากขึ้น หาวิธีใหม่ ๆ หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นไปได้สูงมาก หรืออย่างคนที่พกเครื่องรางอะไรแบบนี้ ก็อาจจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
อ่าฮะ
พอรู้สึกมั่นใจก็กล้าแสดงออก กล้าเข้าสังคมมากขึ้น ซึ่งไอความเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละครับ ที่มันอาจจะนำไปสู่โอกาสดีๆ ใหม่ๆ ในชีวิตได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงจากข้างในตัวเราก่อน แล้วมันค่อยส่งผลออกไปสู่ข้างนอก
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดทางจิตวิทยาเหมือนกันนะ เรื่องที่เรียกว่า placebo effect
อ๋อ ฤทธิ์ยาหลอกใช่ไหมคะ ที่ว่าแค่เราเชื่อว่ายานี้ได้ผล มันก็ส่งผลต่อร่างกายได้จริง
ใช่ครับ ตัวนั้นเลย คือความเชื่อความคาดหวังเนี่ยมันมีพลังพอที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นได้จริง ๆ
ค่ะ
พอมันช่วยลดความเครียดลงได้ จิตใจสงบขึ้น การตัดสินใจเรื่องต่างๆ มันก็อาจจะดีขึ้น เฉียบคมขึ้น
แล้วพอตัดสินใจดีก็มีแรงมีพลังไปลงมือทำสิ่งต่างๆ ให้มันสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ครับผม วนกลับมาที่การกระทำของเราอีกแล้ว
แต่มันก็มีเส้นบางๆอยู่เหมือนกันนะคะ ระหว่างการใช้ความเชื่อเป็นพลังใจ กับการที่เอ่อกลายเป็นหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไปเลย
จุดนี้สำคัญมากครับ
บางทีเชื่อมากๆเข้าก็อาจจะทำให้เฝ้ารอแต่โชคอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับ คือจุดที่ต้องระวัง ต้องเรียกว่ามูอย่างมีสติ
มูอย่างมีสติ
ครับ คือใช้ความเชื่อเป็นตัวเสริมกำลังใจ เป็นแรงผลักดัน แต่ไม่ใช่ตัวหลักที่จะมาแบกรับทุกอย่างแทนเรา
อ๋อ เหมือนกับว่าขอพรได้ แต่พอกลับมาบ้านก็ต้องมาวางแผนต้องลงมือทำเองอยู่ดี
ใช่ครับ ต้องลงมือทำด้วย เชื่อได้ แต่อย่าให้ถึงขั้นหลงงมงาย
แล้วถ้าเกิดมันไม่สมหวังล่ะคะ มูแล้วแต่ได้ไม่อย่างที่ขอ
ก็ต้องไม่โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโชคชะตาอย่างเดียวนะครับ แต่ใช้โอกาสเนี้ยกลับมาทบทวนตัวเอง ว่าเราพยายามเต็มที่หรือยัง มีอะไรที่เราต้องปรับปรุงในการกระทำของเราอีกไหม
อืม ฟังดูเหมือนการใช้การมูเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองไกล ๆ เลยนะคะ
ก็มองแบบนั้นได้ครับ เป็นกำลังใจ แต่ไม่ใช่ทางหนีปัญหา ข้อมูลบางแหล่งก็ชี้เหมือนกันครับว่า บางทีพอคนรู้สึกว่าฝากความหวังไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ย ความพยายามส่วนตัวมันลดลง
อ้าวเหรอคะ อันนี้น่าห่วงนะ
ใช่ครับ นั่นคือสัญญาณว่าอาจจะเริ่มหลงทางแล้ว ต้องดึงสติตัวเองกลับมาเสมอ ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ขับเคลื่อนชีวิตคือตัวเราเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนกองเชียร์ แต่เราคือนักกีฬาในสนาม
เห็นภาพเลยค่ะ มีตัวอย่างไหมคะจากข้อมูลที่เราดูมา
มีครับ อย่างเคสที่เอ่อคนเครียดเรื่องเงินมาก ๆ ไปไหว้พระขอพรพอกลับมาใจมันสงบลง ไม่ฟุ้งซ่าน ผ่านไปไม่นาน ก็มีคนรู้จักติดต่อมาเสนองานพิเศษให้
อืม
อันนี้ก็อาจจะมองได้ว่าพอใจสงบไม่เครียด ก็เลยเปิดรับ มองเห็นโอกาสที่มันเข้ามาได้ดีขึ้น
หรืออีกเคสหนึ่งที่มีเพื่อนในกลุ่มข้อมูลเล่าว่า พอทำตะกรุดมาพกติดตัว รู้สึกมีเสน่ห์มีคนเข้ามาจีบเยอะขึ้น
ครับครับ
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มาจากพลังตะกรุดโดยตรง แต่อาจจะเพราะพอเขามั่นใจขึ้น ก็เลยหันมาดูแลตัวเอง ปรับบุคลิก การพูดจาให้ดูดีขึ้น ซึ่งไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันดึงดูดคนจริง ๆ
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้แหละ
สรุปแล้วประสิทธิผลของมูเตลูจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่เราใช้สินะคะ ว่าจะใช้เพื่อเสริมพลังใจให้ตัวเอง หรือใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ลงมือทำ
ถูกต้องครับ ความเชื่อจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องผิดเลย แต่กุญแจสำคัญคือ ต้องมีสติกำกับ และต้องมีการลงมือทำควบคู่กันไปด้วยเสมอ
พรที่ดีที่สุดก็อาจจะเป็นพรที่มาจากความพยายามของเราเองนี่แหละค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่มันซับซ้อนมากๆทุกวันนี้เนี่ยไอ้เส้นแบ่งจริง ๆ ระหว่างพลังใจจากความเชื่อ กับการพึ่งพิงโชคชะตามันอยู่ตรงไหนกันแน่
โอ้โห คำถามน่าคิดมากค่ะ
แล้วเราจะสร้างสมดุลที่ดีระหว่างความพยายามส่วนตัวของเรา กับความเชื่อในปัจจัยภายนอกพวกนี้ในชีวิตของเราได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจครับ